สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ทินจะพาเข้าครัวนะคะ วันนี้จะต้มเค็มขาหมูนะคะ ต้มเค็มขาหมูสมุนไพรนะคะ ก็จะมีขาหมูนะคะ น้ำตาล เกลือ ผงปรุงรส แล้วก็ผงชูรส แล้วก็พริกไทย เพราะว่าเราต้องใส่พวกผงปรุงรสกับไอ้ผงชูรส เพราะว่าขาหมูนี่เวลาต้มแล้วมันจะไม่นัวนะคะ มันจะไม่หวาน เราต้องเติมลงนิดนึง แล้วก็น้ำตาลปี๊บนิดนึงนะคะ น้ำปลา กระเทียม หอมแดงบดนะคะ ตะไคร้บดค่ะ แล้วก็พริกนะคะ แม่ทินจะเอา2อย่างนะคะ คือพริกกะเหรี่ยงกับพริกนี้ให้สีสันสวยงามแต่มันไม่เผ็ดนะคะ นี่ค่ะ เราก็บดซีอิ๊วดำนะคะ ที่แม่ทินปรุงทำไว้ เดี๋ยวเรามาหมักหมูก่อนนะคะ ขาหมูก่อนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต้มเค็มเลยค่ะ ตุ๋นไปเลย พอหอมเราก็ใส่ขาหมูลงค่ะตะไคร้พริกซีอิ๊วดำพริกเคี่ยวนะคะ รวนสักพักหนึ่งค่อยใส่น้ำนะคะ รวนได้ที่เราก็เทน้ำลงเลยค่ะ เดี๋ยวรอตุ๋นไปสักชั่วโมงหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า ตุ๋นขาหมูได้ที่หรือยังนะคะ นี่นะคะ พอตุ๋นได้ที่ก็เดี๋ยวเราจัดใส่จานเลยนะคะ นี่ค่ะ นุ่มแล้วค่ะ อร่อยนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ นุ่มมากเลย นี่นะคะ หอมสมุนไพรด้วยค่ะ เดี๋ยวเรา จัดใส่จานนะคะ ตอนนี้ ขาหมูตุ๋นเราก็ เสร็จแล้วนะคะ ขาหมูตุ๋นเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทานคู่กับข้าวสวยก็อร่อยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชม นะคะ